สวัสดีพี่จ๋า วันนี้น้องมีอะไรจะถามจรวดอะไรยิงไปแล้วหาไม่เจอใครตอบได้เดินเข้ามา
จรวด missile
จรวดหาย ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีรถเก๋ง ใครอยากแช่ออนเซ็น ใครอยากเป็นหมา
นี่ถ้าไม่คิดจะมีช่องไฟให้เล่นนี่เอาตีนไปก่อนไหม อร่อยนะ ฉันเป็นซินเดอเรลล่าและฉันก็อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ทำไมล่ะซิน
ก็ตื่นมาจะได้มีผัวเลยไง
ปลาอะไรชื่อยาวที่สุดในโลก
บ่ฮู้ดอกมันคือปลาอีหยัง
ปลาเจราจาริยาฮอนตี
เงืดหลาย มดอะไรว่ายน้ำเป็น
มดดำ
มดกระแดะอยากเป็นปลา ทำไมเวลาเจอหน้าเธอแล้วเหมือนเจอพจนานุกรมเลย
ทำไมเหรอ
เพราะเธอมีความหมาย
หมาอะไรชอบเล่นกีฬา
หมา fit and firm
หมาไซบีเรียนฮัสกี้
เขามีแต่ไซบีเรียนฮัสกี้
คนโง่ชอบพูดอะไร อะไรอะ
นั่นไงโง่แล้วมาตบกับกูไหม มีนายพรานอยู่หนึ่งคนมีปืนอยู่หนึ่งนัดแต่เข้าไปในป่าเจอเสือกับเจองูจะเลือกยิงอะไรก่อน
ก็ยิงเสือไงเสือดุจะตาย
พี่ว่าเขาน่าจะเลือกยิงปืนก่อนนะ
อาจารย์
เดี๋ยวเธอบอกไม่อยู่บ้านเหรอ แต่เองเขากำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ เห็นตั้ง status ว่าเพื่อนกันตลอดไป เดี๋ยวมึงก็รู้
อะไรเอ่ย
ปากแก
ค่อยยังว่าบ่จบเลย
อาหารอะไรเดินได้
อาหารพิเศษเหรอ
ไม่ใช่อาหารย่าง นี่พี่เอลซ่าว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก ถ้าจะบ้า คาถาอะไรประหยัดตังโทรศัพท์
นะโมตัสสะเหรอ
พุทโธรหัสไม่ต้องโทร
สาธุค่ะสาธุ หนาวนี้กอดใคร
อู่จะเดินผ่านอยู่ละ
จัสมินถามหน่อย1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
1 บวก 1ก็เท่ากับ2ตี
เท่ากับ1ไง
ทำไมเป็นจังสั้น ก็ทราย1กองรวมกับทรายอีก1กองก็เป็น1กองใหญ่เงืดหลาย อาหารอะไรเดินได้
อาหารพิเศษเหรอ
ไม่ใช่อาหารย่าง เอาละทิงเกอร์เบลรู้ไหมว่าสัตว์อะไรขี้สงสัย แมวเหรอ แมงมุมไงเพราะว่ามันทำใยอยู่ให้ตายสิฉันต้องเล่นมุกแบบนี้เนี่ยนะโอเคก็ได้ เอาล่ะทิงเกอร์เบลนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เธอรู้หรือเปล่าว่าการที่เราโยนของลงไปในน้ำอย่างนี้ มันจะเกิดปาฏิหาริย์มากเลยนะ ถ้าสมมุติว่าฉันโยนรองเท้าลงไปในน้ำแล้วมันจะเกิดอะไร
แม่น้ำจะระเบิดเหรอ
ไม่ใช่รองเท้าเปียก
ก็ถูกนะ พี่เอลซ่าพี่เอลซ่าตื่นตื่นนอนตื่นนอนไปดูทวิตแล้วดูทวิตหน่อย
โชอันนาพี่จะนอน
ทวิตเตอร์กำลังมาเทรนด์กำลังดังตอนนี้ไปช่วยกันปั่นหน่อย
ที่มีโชว์เสือกเลือดชาวบ้าน
มีแท็กด่าราบานนะ ว้ามีเจ้าหญิงกับเจ้าชายกำลังจะพอดรักกันวะขอเจ้าหญิงตัวใหม่หน่อยค่ะพี่ขอเจ้าหญิงด่วนๆเลยแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันและมีลูกเป็นทหารงอมมอมมอบมอบมอบ
จากเด็กชายทหารวันนั้นแล้วก็กลายเป็นนายกในวันนี้แล้วก็ได้นำพาความชิบหายมาในประเทศ ว้าวสนุกจังเลย
Yes รักนิทานเรื่องนี้ที่สุดเลย
แต่ทว่ามันคือเรื่องจริงในตอนนี้นะ ฉีดมายัง
ยังค่ะพี่และ พี่ได้ฉีดของอะไรเหรอคะ
ไม่ฉีดนะแล้วได้ของอะไรมา
อ๋อได้ซีโนแวคค่ะก็รัฐบาลเขาดีเขาให้แต่ซีโนแวคมา
โถให้ตายเถอะร้าบานงี่เง่าจะตาย
ไม่รู้สิ
ดูคนพวกนั้นสิ เทิดทูนร้าบาน เต็มวังฉันเลย
พี่ว่าได้กลิ่นกะทิไหม
ได้กลิ่นหวานหวาน มันเหมือน ซาลิม
ซาลิม
ออกจากวังกูไปให้หมด
เขาบอกเลยนะว่าใครที่ด่าร้าบานอยู่นะบอกเลยว่าอย่า หยุด
มีแต่คนสติไม่ดีเท่านั้นแหละที่ชมนายก
ไม่นายกหล่อ ฮะ เขาบอกเลยนะว่าใครที่ด่าร้าบานอยู่นะบอกเลยว่าอย่า หยุด พี่ว่าได้กลิ่นกะทิไหม
ได้กลิ่นหวานหวาน มันเหมือน ซาลิม
ซาลิม ว้ามีเจ้าหญิงกับเจ้าชายกำลังจะพอดรักกันวะขอเจ้าหญิงตัวใหม่หน่อยค่ะพี่ขอเจ้าหญิงด่วนๆเลยแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันและมีลูกเป็นทหารงอมมอมมอบมอบมอบ
จากเด็กชายทหารวันนั้นแล้วก็กลายเป็นนายกในวันนี้แล้วก็ได้นำพาความชิบหายมาในประเทศ ว้าวสนุกจังเลย
Yes รักนิทานเรื่องนี้ที่สุดเลย
แต่ทว่ามันคือเรื่องจริงในตอนนี้นะ ขนมอะไรเอ่ยกินแล้วไม่ใส่ปาก ยอม ขนมใส่ไส้ นี่ขอถามคำถามเบสิกเลยนะอะไรเอ่ยสี่ตีเดินมาหลังคามุงกระเบื้องไหนลองตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ
ว้า หรือว่าจะเป็นเต่า
คนสองคนแบกกระเบื้อง
ถามหน่อยสิหมาอะไรบินได้
หมากินผงวิเศษเข้าไปเหรอ
หมาบ้านพ่องบินได้
ฮันน่า
เล่เล่
เพื่อน love
เพื่อน love
เป็นไงบ้างจ๊ะเพื่อน love
ไปดีจะเพื่อน love หรือเพื่อนล่ะ
บายดีเหมือนกันเพื่อน love นี่เพิ่งมึงดูนะนี่คือเพื่อนรักของกูนะเว้ยโอ้เพื่อน love เพื่อน
อ๋อ เพื่อน love เพื่อนรักเพื่อน love เพื่อน love
love เพื่อน love เพื่อน love โอเคเป็นไงบ้าง
อ๋อฉันเจอน้อนเต่าของฉันด้วย
จะตอนป .2อะนะ
ใช่ตอนป.2 น่ะ
หาเขาเจอที่ไหน
เจอที่ใต้สะพาน
เดี๋ยวนะใต้สะพานนอกบ้านเธอเหรอ
นิวยอร์ก
มันคือเต่า
ก็ใช่มันยังไม่ตายแล้วมันก็บิน ได้
โอเคไงก็เธอเพื่อน love ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของฉันมันโคตรดีมากเลย
โอ้โอ้ฉันรู้สึกว่าท้องไส้ฉันปั่นป่วนนะคือแต่ฉันมานะไปเข้าน้ำแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะโอเค
เค ฉันรอตรงนี้
มีคนขโมยแพะผมไป ลูซี่ ลูซี่ อยู่ไหนลูกพ่อ
โอเค เดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์ข้างนอกแป๊บนึงนะ หยุด
เรนโบว์ติง
อย่าขยับนะอริซาซอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
วางแพะลง หยุดขโมยสัตว์คนอื่นได้แล้ว
ถามจริงเธอแกเป็นวายร้ายปะเนี่ยดูไม่เหมือนฮีโร่เลยนะ
วางแพะลง
คือมันวางอยู่แล้ว
การขโมยสัตว์วันนี้ของเธอมันจบแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
แกจะหยุดฉันได้ยังไง ฮะ ฮะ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  ฮะ ฮะ
แต่ยัง
ฮะ เกือบละ ฮะ
มอบตัวซะ
เอาใครจะหยุดฉันได้
แกต้องไปนอนในคุก
และใครจะเปลี่ยนแปลงฉันได้อะชะ ชะชะชะ เดี๋ยวไม่ใช่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงฉันหมายถึง ฉันจะตีแก
ไม่ใช่กับนาฬิกาของฉันหรอกอย่าโอเคเต็มตัว
เอ้านั่นแพะ
ไหน โอ้โถย เธอจะไม่มีทางหนีไปได้
เอ้าโอ้
โอเค โอเคเกิดอะไรขึ้น
คือเต่ามันโผล่มาจากโถส้วม
โอ้พระเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแว่นเธอมันกลับตาลปัตร
ฮะ
คือแว่นกลับด้านน่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
คือเมื่อกี้คือฉันไปรับโทรศัพท์มาแล้วพายุทอร์นาโดมันหมุนติ้ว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 แล้วทำให้ฉันเป็นแบบนี้
โอ้ว้าว
ก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้ฟังดูแย่
มาคุยเรื่องของฉันดีกว่ามาเดาสิ
ได้อ่ะ
ฉันจำได้ว่าญาติของฉันชอบฉันมากแล้วเขาฮอตใช่ปะ
ใช่
แล้วก็แบบเอาไปเลยฉันไม่เอาอีกแล้ว
เขาเกลียดแบบนี้ที่สุดเลยโหย
ใช่ฉันรู้มันยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหม
ไม่ ไม่เธอไม่เคยพยายามใน
ใช่คือฉันรู้ฉันเกลียดเรื่องพวกนี้มักเข้าไส้เลยสาบานได้คือเขาเข้าใกล้คนอื่นมากกว่าเธอคือแบบ
เรื่องแย่ของเธอนั่นแหละประเด็น โอ้เฮ้ยฉันลืมบอกไปว่าฉันลืมล้างมือนะฉันต้องกลับไปล้างมือก่อนโอเคไหม
คือฉันยังไม่ได้คุยเรื่องมือเลย ขอบใจที่แต่ฉัน
มีคนขโมยหมูผมไป รีเบคก้า รีเบคก้า
โอเคแฮนได้นะมีคนโทรมาอย่าฉันมานะ
เรนโบว์ติ้ง
จะเอาใช่ไหม
ฉันวางลงแล้วนะไม่ต้องมาสั่งฉันอีก
ก็แค่มอบตัว
เห็นน่าจะลองมาอยู่ในด้านมืดเหมือนฉันบ้างนะ นี่นาฬิกาเธอ
เธอรู้จุดอ่อนฉัน
อือฮึ ว้าว
บางทีฉันก็รู้สึกแย่ที่ฉันรู้สึกฉันทำพลาดไปบางทีฉันควรที่จะเข้าด้านมืดบ้าง
ว้าวว้าวดีเลยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าแกจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเสียงมันแต่ถ้ามันคล้ายๆที่ฉันเคยได้ยินเฮ้ยจะไปไหน จะ โถไอ้หมูโอ้ ฉันไปตรวจมาแล้วยะอะไรสภาพอากาศไง และ ก็มันไม่มีทอร์นาโด มีแค่นี้เองเหรอฉันเช็คอากาศดี แล้วฉันก็เช็คมาแล้วเหมือนกันเธอไปเช็คอะไรมาเต่าไง น้องเต่าเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ในห้องน้ำเลยมันก็แค่เรื่องแต่งของเธอ มีอะไรจะแก้ตัวไหม เฮ้าพูดมาไม่ และอะไรอะมันคืออะไร ก็นั่นไง เอ้า ฉันลื่นล้มในห้องน้ำ
หรือเธออาจจะลองไปเช็คห้องน้ำดู
เธอรู้อะไรไหมเธอควรที่จะไปคุยกับญาติเธอแบบที่เธอหลอกฉันมา
มันก็อาจจะใช่
มองอยู่นะ
ไงคะป้าโอ้เจ็บจังเลยโอ้
มองอยู่นะ
ไงคะป้าโอ้เจ็บจังเลยโอ้
มีคนขโมยปลาผมเซมันชา อยู่ไหน
ไงเธอ
อ้าวเรนโบว์ติงดูนี่สิปลาน้อยของฉัน
แฮนนาถอดหน้ากากออกเถอะ
ไม่ใครคือแฮนนา
แฮนนาออกเอาออกมา
โอเคงั้นก็นับ1 ถึง 3
โอเคนับ1 ถึง 3โอเคไหม
2 3ฮะ
โอ้แย่จังวะ
เจอตัวแล้ว
ฟังนะฮันนาฉันรู้ว่าตอนป.2ของเธอมันสูญเสียกับเรื่องสัตว์ต่างๆมากมายที่เธอรัก เธอคิดว่าเธอไม่มีใครแต่ เธอมีฉัน ตอนนี้เราก็ยังเป็นเพื่อน love เพื่อน love เพื่อน love กันอยู่ใช่ไหม โอเคไหม
คือโอเคนะแต่ใครคือแฮนนาวะ และอะไรป.1 ป.2อะไร
โอเคฟังนะฮันนา แฮนนา โอ้โทษที
ใครคือแฮนนา
แกคือ แกไม่ใช่แฮนนา
นี่คือตัวเต็มๆของฉัน ปิดหน้ากากใส่หน้ากากผู้หญิง คือฉันเป็น เธอก็รู้ดี
ไงไอ้ตัวเล็กยังอยู่ดีครบ32นะน้องเต่าของฉันแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม เพื่อนถึง ไม่เชื่อฉัน
ให้เสียงภาคโดยวิริวิสา ขอบคุณรู้สักคิงมากๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมภาคในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บแล้วเจอกันคลิปหน้า
ทุกคนวันนี้ฉันมีความคิดที่ดีฉันอยากจะจัดปาร์ตี้จีหอยน่ะ โอ้ my god ฉันอยากจะจัดปาร์ตี้จีหอยเหมือนกันมาเรียเธอว่ายังไง
พวกเธออยากกินจี่หอยกันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเราเพิ่งกินไปเองนะเมื่อ2-3 วันก่อนน่ะพวกเธอก็ไม่มาช่วยฉันหาหอยบ้างล่ะฉันก็เหนื่อยเป็นนะ นี่มาริอาจะมาพาเธอไปหาหอย
นั่นไง โอ้ my god ฉันก็อยากจะลองอยู่นะปลาไหลไฟฟ้าเอามาอ่อมดู
อ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะลองปลาดุกไหม
อ๋อฉันว่านะปลาซิว เอาละมาริอาตอนนี้เธอก็ควรที่จะลงไปงมหอยใต้น้ำนั่นมาให้พวกเรากินได้แล้ว
พวกเธอไม่เข้าใจอะไรฉันบ้างเลยฉันน่ะอยากกินปลาซิวมาตั้งนานละ เรากินแต่หอยมาทั้งวันนะ นี่เราควรจะลองกินปลาซิวบ้าง เราจะกินแต่หอยไม่ได้นะเราจะกลายเป็นหอยอยู่แล้วเนี่ยดูหน้าเราสิหน้าเราเหมือนหอยเขาทุกทีนะ
อีฉันว่าสามสาวเจนนุ่นโบหมอลำซิ่งใหญ่นั่นน่ะคงไม่มาแล้วล่ะค่ะอีฉันว่าปิดประตูเถอะค่ะจะดีกว่านี้ นั่นไงไม่มาแล้วค่ะไปเถอะ
รอสักหน่อยเถอะค่ะถ้าขาดพวกเขาไปหมอลำมันจะไม่สนุกเอานะคะ
ไม่สนุกได้ยังไงคะก็พวกเรานี่ไงคะหมอลำซิ่งตัวแม่นะคะมาเถอะค่ะ
เออ มันน่าจังเลยนะคะ
นี่พวกเธอใส่ชุดหมอลำซิ่งอะไรเนี่ยฮะมันไม่ได้อยู่ในธีมเลยนะพวกเธอรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันคือหมอลำซิ่งยุคใหม่ค่ะ
หมอลำซิ่งบ้าบออะไรพวกเธอยุคใหม่นะคะ
เดี๋ยวก่อนฉันว่าสไตล์นี้มันดีมากเลยนะงานนี้มันจะต้องสนุกแน่ๆหนูขึ้นหน้าฮ้านได้ดีมากเลยล่ะค่ะชุดนี้เหมาะกับการขึ้นฮ้านมากเลยค่ะทุกคน เชิญเข้าไปงานหมอลำเริ่มแล้ว นี่เธอเป็นอะไรของเธอกันน่ะวันนี้เนี่ย
อ๋อฉันรู้สึกกระวนกระวายเธอรู้ไหมว่านิทานก้อมของฉันหายไปเอาฉันนอนไม่หลับกินไม่ได้ฉันนิทานก้อมฉันหายเธอจะทำยังไงดีนะเมรี่โพซ่าเธอต้องช่วยฉันนะ
เธอไหวไหมเนี่ย
โอ้ผมไหวครับแต่ว่าผมอยากอ่านนิทานก้อมมากเลยอะ
ตรงนั้นมีใครแต่งนิทานเป็นไหมคะ
เอานี่เมรี่โพซ่าเธอเอาไว้แต่งนิทานก้อมให้ผมอ่านนะผมรู้สึกกินบ่ได้นอนไม่หลับปวดหัวตัวร้อนผมอยากอ่านนิทานก้อมผมนอนไม่หลับอีหลีเมรี่โพซ่าพอสมได้ครับ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
โอ๊ยฉันพูดภาษาแปลกๆอีกแล้วเมรี่โพซ่าเธอเอาไปแต่งให้ด้วยนะ คุณนายครับเมื่อกี้เห็นฝรั่งเบาเล่าผ่านมาทางนี้บ่ครับผมนำหาเล่าจักเพิ่นไปไสครับนำหาอยู่ไสกับบ่พอ ถ้าคุณผู้หญิงบ่เห็นเดี๋ยวผมไปแล้วดอกครับ
แบวินโลได้เป็นเจ้าหญิง แบวินโลพี่จะได้เป็นเจ้าหญิงชนชั้นสูงชนชั้นสูงเจ้าหญิงบาร์บี้เจ้าหญิงเจ้าหญิงแบวินเจ้าหญิงแบเจ้าหญิงเจ้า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 
เธอพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหุบปาก หุบปากของเธอก่อนได้ไหมเนี่ยฉันฟังไม่เข้าใจเลย
ก็หนูส่งชื่อพี่ไปอ่ะพี่จะได้ไปเป็นแบวินโลที่อยู่ในพระราชวังนั้นอ่ะแบวินโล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 
ไอเด็กเปรตนี่เด็กเปรตแม่คะ
เร็วๆเถอะ
คือไม่คือมันมีอะไรผิดพลาดคือตอนนี้ หนูขอไปขี้ก่อนได้ไหม ปวดขี้มากเลยคือตอนนี้พี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่ขนลุกไปทั้งตัวเลย
พี่คะไม่ได้นะคะอยู่นั่นก็มีห้องน้ำ
คือ ไม่พี่จะไปต้องขี้เดี๋ยวนี้นะ
อยู่นั่นก็มีห้องน้ำนะจ๊ะ
แต่ว่าหนูปวดขี้มากเลยนะคะแม่ ก็ได้ งั้นหนู จะไปขี้ที่โรงเรียน ลาวิลโลพี่อย่าลืมขี้นะคะ พี่จะไม่ลืมจ้า
อย่าลืมขี้นะลูก กันไว้จะไม่ดีเอา
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่สละเวลามาในงานประชุมผู้ปกครองในวันนี้ เราจะบอกว่าลูกหลานของคุณนั้นแย่มาก
โอ้จริงสิให้ตายเถอะไม่เป็นลูกใครแน่โอ้
ใช่ฉันนะไม่ใช่ฉันแน่ไม่ใช่ลูกฉันแน่ ทั้งกลิ่นตัวเหม็นเอ่ยไม่สนใจฉันแล้วก็เออใช่แล้วเป็นเด็กเหลือขอ
ย ได้ รับไม่ได้ทำไมอย่างตัว คนอื่นอาจจะใช่แต่ลูกของฉันนั้นเป็นดังนางฟ้า
เออใช่วิเวียนใช่ไหม
เวียนนาค่ะ
เธอทำตัวเหมือนว่าเธอเป็นนักเรียนคนโปรดของครู
เธอผิดอะไรเหรอคะเธอก็เป็นนักเรียนดีนี่
ทุกอย่างเลยค่ะ เธอดูรู้ดีไปหมด
ค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อรุณสวัสดิ์จ้ะนักเรียน
อรุณสวัสดิ์ค่ะมิสอัปเปอร์บัม
นักเรียนทุกคนเห็นไหมจ๊ะ เธอควรเอาอย่างวิเวียนนะจ๊ะ
ครูคะอาที่จริงมันก็เกือบดีแล้วนะคะแต่หนูมีชื่อว่าเวียนนาค่ะ
โอเค เวโรนิกา เอาละจากการลงนามประกาศอิสรภาพมันเกิดขึ้นในปี 1975
นี่คุณครูคะหนูจะบอกให้
เออ คือฉัน
มันเกิดขึ้นในปี 1776 และเกิดขึ้นที่เพนซิลเวเนียโดยจอห์นอดัมและจอห์นแฮนค็อกค่ะ
โอเคจ้ะหนูน้อย แต่ฉันเป็นครูและฉันมีหน้าที่สอนเธอโอเคไหม
ถ้าครูเป็นครูจริงแล้วก็ครูก็ควรรู้เรื่องนี้สิคะ
โอ้
เวียนนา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 ทำไมก็แค่1776เอง
คุณสอนเธอให้รู้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะปัญหา คนที่ถือโทรศัพท์ตรงนั้นนะคะเด็กคุณนะการบ้านนะจ๊ะนักเรียนครูจะให้ทำตอนที่ 5 แล้วก็ตอนที่ 6 โอเค เขาอยู่ไหน ถ้านักเรียนคนไหนบอกครูคนนั้นจะได้อมยิ้ม เจคลุกขึ้นแล้วไปเขียนการบ้านบนกระดานเดี๋ยวนี้
ครูคะหนูทำได้โอเค
นี่รู้ไหม นักเรียนคะ ค่ะหลังจากที่เขาหลับไปแล้วทุกคนก็หลับตามกันหมดเลยค่ะ คุณนายคะ คุณนายคะ คุณเป็นแม่ของใครคะ
แม่เจ๊ค่ะแม่เจ๊
อ๋อเจ๊ใช่ไหมคะโอเคค่ะฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจละ
แล้วลูกของใครล่ะ
แล้วลูกของพวกคุณชื่ออะไรกันเหรอคะ
ลูกฉันชื่อแคนดี้ไคซึเคอรี่
อ๋อเป็นเด็กของพวกคุณเองเหรอคะเนี่ย เป็นอะไรที่น่าสนใจดีจริงๆเลยค่ะ ตัวอย่างนะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ถอยไปเลยบักฮาเขาเป็นของข่อย
เฮ้ยตาเถน
ไม่เขาคือของฉันต่างหากคุณครูคะเกิดเรื่องแล้วค่ะ
เฮ้ย จ้ะฉันเห็นแล้วจ้ะ
ข่อยส่วนเขาไปเดทก่อน อย่ามาพูดกับเพื่อนเราอย่างนั้นแล้วนี้ฉันเห็นเขาก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้ฉันเห็นเขาก่อน
หยุดจ้ะนั่งลง
เขาเป็นของฉันของฉันเป็นของฉันเขาเป็นของ
ฉันต่างหากไม่ ของฉัน
โอ้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดฉันบอกให้หยุด
ฉันเขาเป็นของฉันเขาเป็นของฉันเขาเป็นของฉันเป็นของ
หยุดครูบอกให้หยุดไงหยุดหยุดหยุดคุณบอกให้หยุด
ของเป็น ของฉันนะ
ก็นั่นแหละค่ะเขาทะเลาะกันแล้วก็ใช่เพื่อแย่งลูกของคุณมา
ฟังดูใช่แฮะ ผมคงจะบอกลูกผมเลยล่ะ
ฉันหย่าแล้วค่ะ เป็นแม่ไม้ตี ใช่ค่ะก็เครียดนิดหน่อยไง
ฉันบอกแล้ว
บอกตามก่อนอย่างของฉันอยากกู
หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
นะ เอ้า
มิเกล
มิสแอปเปิลบัต
อ่าฮะหนูโยนใส่ครูเหรอจ๊ะ
ครับผม
โอ้จริงเหรอเธอโดนกักบริเวณ
โอ้แต่ก่อนอื่นเลยฮะ
หนูพลาดแล้วจ้ะ
หรอครับ
คือมันเกิดอะไรขึ้นคะ อย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือเด็กๆเลียนแบบพฤติกรรมแย่ๆมาจากพวกคุณช่วยจริงจังหน่อยค่ะลูกของคุณควรถูกกักบริเวณ ฮะ
ฤดูร้อนเหรอ เอ้าฉันไม่รู้เหตุผลแต่ฉันก็ชอบไอเดียการมีฤดูร้อนดวงอาทิตย์และทุกๆอย่างก็ร้อน
จริงเหรอ ฉันเดาว่านายไม่เคยมีประสบการณ์ร้อนนะ
ใช่ แต่บางครั้งฉันชอบปิดตาฉันลงและเพ้อฝันไปว่าฤดูร้อนนั้นจะเป็นอย่างไร ผึ้งบินวน เด็กน้อยวิ่งเล่นและเป่าเกสรและฉันต้องเป็นเหมือนหิมะที่เจอ
หน้าร้อนสักครั้ง